เอาตามนั้นนะ เออยังไงเดี๋ยวส่งข่าวไป เออ thank you เพื่อน
โอ้โห ถึงขนาดโทรหาเพื่อนที่เป็นตำรวจ มาจับลูกตัวเองเนี่ยนะ
ผมยังไม่เอาตำรวจมาจับมันหรอกพี่ ผมจะให้โอกาสมันสารภาพก่อน ถ้ามันสารภาพเองก็ไม่ต้องส่งตำรวจมา
อูโน่มาแล้วครับ
สวัสดีครับทุกคน ตื่นเช้าจังเลยนะครับ
อูโน่
ครับพ่อ
มานี่ดิ
มีอะไรครับ
บัตรเครดิตของพ่อโดนแฮ็ก โดนเอาไปรูดซื้อของ แกพอจะรู้ไหมว่าใครมายุ่มย่ามกับกระเป๋าตังค์พ่อที่พ่อเก็บบัตรเครดิตเอาไว้
สวยแล้วพ่อรู้ตัวแล้วเหรอเนี่ย
ที่แบบนี้ทำมาเป็นสลด เดี๋ยวความแตก มีสะอึก
พ่อโน่จะไปรู้ได้ยังไงครับ
รีบยอมรับผิดเถอะไอ้โน่ มันคงยังไม่รู้แหละว่าอะไรรอมันอยู่
ตกลงไม่รู้จริงเหรอ
ไม่รู้พ่อ
หืม
ไม่รู้ครับกระเป๋าตังค์ก็กระเป๋าตังค์ของพ่อเออพ่อ พ่อต้องหัดระวังตัวบ้างนะครับ
เดี๋ยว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  บัตรเครดิตมันก็อยู่ในกระเป๋าตังค์พ่ออยู่ดีๆ แต่มาโทษกันว่าเจ้าของบัตรเครดิตไม่ระวังตัวเฮ้ย ไอหัวขโมยต่างหากที่มันต้องละอาย ตกลงแกไม่รู้ไม่เห็นอะไรใช่ไหม
อืม ไม่ไม่รู้ครับพ่อโน่จะรู้ได้ยังไงอะพ่อโน่พูดจริงๆเลยนะครับพ่อพ่อต้องหัดระวังตัวบ้างนะครับพ่อ มิจฉาชีพสมัยนี้มันเยอะมากนะครับพ่อพ่อต้องตามโลกสมัยนี้ให้ทันครับ
ยังไม่ยอมรับอีก
ตกลงนี่แกกล้าสอนพ่อเหรอ
ครับพ่อ
โอ้โหขอบคุณมากลูกที่สอนพ่อ มิจฉาชีพมันเยอะ
เออแต่วันก่อนเออ เฟิร์สตอนที่กลับเข้ามาใช่ไหมบอกว่าเห็นอูโน่เนี่ยวนเวียนอยู่แถวเนี้ย ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เอ้ยนี่นี่พี่เฟิร์สถามว่าโน่ขโมยบัตรเครดิตพ่อเหรอพี่เฟิร์สพูดอย่างนี้ได้ไงเนี่ยโน่ไม่ได้ขโมย
เก็บทรงไม่อยู่
นี่โน่ แล้วแกจะร้อนตัวทำไมฉันแค่บอกลุงเอ๋ว่าแกเดินวนเวียนอยู่แถวนี้ แกจะเห็นคนที่หยิบกระเป๋าตังค์ไปก็ได้
นั่นสิอูโน่ถ้าอูโน่ไม่เห็นนะก็แค่บอกว่าไม่เห็น
โน่ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนะครับ
แต่ว่าสตังค์ก็ไม่ค่อยเยอะหรอกพี่ผมก็ไม่ถือโทษก่อนหรอกถือว่ายกให้แล้วกัน
จริงเหรอพ่อ เฮ้ยพ่อโน่หมายถึงดีแล้วครับพ่อที่พ่อไม่ถือโทษแล้วโกรธโจรเขาอะครับพ่อหัวขโมยสมัยเนี้ยเขาต้องมีเหตุผลนะพ่อที่เขาขโมยของเขาอะพ่อ พ่อนี่ยอดคนจริงเลยนะครับ
อืมเราก็ยอดคนเหมือนกันดูเข้าอกเข้าใจหัวขโมยดีนะ
ครับ
เออ นี่ถ้าไม่ใช่หลานลุงเนี่ยนะลุงต้องคิดว่าอูโน่นี่เป็นขโมยแน่ๆเลย
ลุงเอกโน่จะเป็นขโมยได้ยังไงครับยิ่งเป็นเงินพ่อเนี่ยโน่ยิ่งไม่กล้าเลยครับลุงเอก เออพ่อโน่คิดได้เลยอะพ่อโน่นัดเพื่อนไว้ครับพ่อเดี๋ยวโน่ออกไปข้างนอกก่อนนะครับ เออพ่อ ไม่ต้องไปโทษโกรธอะไรโจรเขานะครับพ่อ พ่อยอดคนอยู่แล้ว
ไม่มีวี่แววที่จะยอมรับ ทำไงต่อดีพี่
ก็ผมให้โอกาสมันสารภาพแล้วนี่พี่ แต่มันไม่ยอมสารภาพ ก็ต้องตามนั้นน่ะ
คนละมุมเดียวกัน สารพันจะเห็นไป แต่จะเห็นยังไง ตามแต่ใจตัวเรา คนละใจเดียวกัน สารพันจะคิดเอา